สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้กับช่วงเวลาของรายการนะคะ เป็นช่วงที่เรามาบันทึกเทปรายการในช่วงวันหยุดค่ะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ที่บริเวณถนนหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารก็คือถนนผ้าครามค่ะ ในช่วงแดดร่มลมตกช่วงเวลาเย็นๆค่ะ จะมีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนก็คือผ้าคราม และผลิตภัณฑ์อื่นๆ มาจำหน่าย ที่นี่จึงกลายเป็นเรื่องของธุรกิจที่ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว และทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ที่นี่มีรายได้ด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งไปดูบรรยากาศในถนนผ้าคราม เราไปนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมกันก่อนดีกว่าค่ะ เดินมาที่บริเวณถนนผ้าครามนี่นะคะ อินเทรนด์เหมือนกันค่ะ มีคนละครึ่งด้วยนะคะ มาอยู่ที่ร้านถนนผ้าคราม นี่ชื่อร้านอะไรคะ
ค่ะคามเมษาค่ะ
คามเมษา มีคนละครึ่งด้วย ตอนนี้ตลาดถนนผ้าครามที่สกลนครคึกคักแค่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้กำลังไปได้ดีค่ะ เพราะว่าพอมีคนละครึ่งมา ลูกค้าก็จะสนใจขึ้น ขายดีขึ้นค่ะ
ที่ร้านมีอะไรมาให้เราได้ช็อปบ้าง
มีผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ มีกระเป๋า แล้วก็มีเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราให้กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มชาวบ้านเขาผลิตแล้วเราไปรับมาใช่ไหมคะ ตอนนี้มันสามารถสร้างรายได้ให้ชาวบ้านในชุมชนยังไงบ้าง
ก็คือชุมชนพวกแม่บ้านก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อก่อนตอนที่โควิดมาเขาก็ต้องทำสวนทำไร่ค้าขายก็ไม่ได้ ก็ได้แค่บริโภค แบ่งปันกันกินไป ตอนนี้ก็มีรายได้เกิดขึ้นค่ะ
แล้วสำหรับตัวเราเลยคะพอมีถนนผ้าครามแล้วทำให้มันกลับมามีชีวิตชีวาหรือคึกคักแค่ไหนแล้วอยากให้มันมีตลอดไปยังไงบ้าง
ก็จะให้มีอยากให้มีแบบนี้เรื่อยๆจะได้ช่วยกันหลายๆทางค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะยังไงถ้ามาใช้บริการใครที่มีคนละครึ่งนะคะอย่าลืมมาสแกนแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่นำมาจากกลุ่มแม่บ้านจะได้ช่วยเหลือทั้งชาวบ้านและช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการด้วยเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปที่ร้านอื่นกันต่อเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆจนสุดหัวมุมถนนเลยนะคะจะบอกว่าหัวมุมถนนก็ไม่ได้ถ้าเข้าทางด้านนี้อันนี้คือร้านแรกที่เรามาเจอนะคะร้านของคุณอิงสวัสดีคุณอิงค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอิงใช้ชื่อร้านว่าอะไรคะ
ชื่อร้านของเราชื่อว่า Indigo ครับ INGDIGO Indigo
อิง ค่ะมีคำแปลคือ
จริงๆ คือผมล้อจากชื่อของตัวเองกับชื่อของ
ค่ะ
Indigo ที่แปลว่าครามอะฮะ
อ๋อ
ก็เลยใช้ผสมผสานกันกลายเป็น Indigo ครับผม
ก็เลยเป็นอิงดิโก้โอ้โห เห็นร้านของคุณอิงเก๋มากเลยค่ะมีไอเดียมีแนวคิดยังไงบ้างอะถึงทำร้านให้มันแบบวัยรุ่นก็ได้คนกลางคนก็ได้
ครับผมจริงๆ คือเราเริ่มต้นมาจากตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
อืม
คือเรามีพื้นฐานมาจากของชุมชน
ค่ะ
เรามีผลิตภัณฑ์หลักๆของเราก็คือเป็นไหมย้อมครามนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราพัฒนามาจากกิจกรรมที่เราลงไปทำร่วมกับชุมชน
ค่ะ
นะฮะจึงเกิดผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าไหมย้อมครามขึ้นมา
อืม
แต่ทีนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าสกลนครเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของการออกแบบ นะฮะก็คืองาน
ค่ะ
pattern เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหามากเราก็เลยร่วมมือกับดีไซเนอร์ที่เชียงใหม่
อืม
ให้เขาได้ลงมาสอนเราว่า
ค่ะ
จะทำยังไงถึงจะสามารถนำเอาผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายกับผ้าไหมเนี่ยสามารถที่พัฒนาให้เป็นเครื่องแต่งกายหรือผลิตภัณฑ์อื่นที่สามารถตอบโจทย์ทั้งคนตั้งแต่เด็กวัยรุ่นแล้วก็ไปถึงวัยผู้ใหญ่ได้
คุณอิงพาไปดูหน่อยอันไหนที่มันตอบโจทย์ที่คุณอิงบอกได้เมื่อกี้เนี่ย
ครับผม อย่างถ้าเป็นเสื้อที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักๆของเราเนี่ยก็จะเป็นที่เป็นพวกฝ้ายและฝ้ายเข็นมือนะฮะอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋ออย่างที่คุณอิงใส่ก็เป็นผ้าฝ้ายเขียนมือเนาะ
ใช่ใช่ที่เป็นเข็นมือของเราก็คือจะเน้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกฝ้ายนะฮะ
อืม อืม
เป็นหลักด้วยแล้วก็ฝ้ายของเราอาจจะไม่ได้ย้อมครามแต่เพียงอย่างเดียวก็คือย้อมสีธรรมชาติอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็เอามาตัดเย็บเป็นเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อสไตล์ที่เป็นแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะไม่จำ
สามารถที่จะเป็นวัยรุ่นใส่ได้อะไรครับ
ใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ไปทำงานก็ได้
ได้ครับผมใส่ทำงานก็ได้ครับอันนี้
ราคาค่ะ
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,500 บาทครับผมก็อยู่ประมาณนี้
ผ้าฝ้ายเขียนมือก็จะราคาประมาณนี้เนาะ
ราคาประมาณนี้ครับผมแล้วก็
ค่ะสนใจค่ะ
อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าไหมคือผ้าไหมย้อมครามนะฮะ
ผ้าไหม เนี่ยค่ะกำลังจะบอกว่าสนใจสองชุดนี้มากเลย
ครับผม
คือมันลงตัวมากๆเลยค่ะคุณอิง
ครับ
ไอเดียตรงนี้มันคือเนี่ยเหมือนกับทางภาคเหนือเลยเนาะ
ใช่ใช่ฮะอันนี้ก็คือสไตล์ผ้าที่เรานำออกมาคือเป็นผ้าไหมเราจะเน้นเป็น ไหมน้อยนะฮะเราใช้เส้นไหมของพันธุ์พื้นบ้านสกลนคร
ค่ะตรงนี้คือไหมเนาะ
ซึ่ง อันนี้คือเป็นผ้าไหมอันนี้ผ้าไหมหมดเลยครับ
อ้
อันนี้ก็เป็นไหมครับเป็นไหมเปลือกครับผมเป็นไหมเปลือกนอกอย่างเงี้ยฮะจริงๆคือเราใช้ไหมพันธุ์สกลนครทั้งหมดเพราะว่าจังหวัดสกลนครเป็นพื้นที่ปกปักอนุรักษ์พันธุ์ไหมพื้นบ้านสกลนครจะมีอยู่4 สายพันธุ์
อ๋อเปลือกไหม ค่ะ ค่ะ
นางตุยนางลายนางสิวและนางอ่อนโยนเราก็คือใช้ไหมพันธุ์นางอ่อนโยนที่ปรับปรุงสายพันธุ์โดยศูนย์หม่อนไหมสกลนครเนี่ย
นานๆเราจะได้เห็นไหมย้อมด้วยคราม
ครับ ใช่ครับผม
ซึ่งมันดูคลาสสิกมากเลยเนาะ
จริงๆสีของครามเนี่ยจริงๆเป็นสีที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างคลาสสิกมีอยู่ในโลกมานานมากกว่า 6,000 ปีแล้วแต่ว่ามันก็พัฒนามาเรื่อยๆครับในนี้จริงๆไหมย้อมครามเนี่ยมีคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยทดลองอยู่แล้วฮะว่าสามารถทำได้แต่ว่าสีของมันก็จะไม่เข้มไม่โดดเด่นเหมือนสีที่ไปย้อมกับฝ้ายเพราะว่าตัวไหมเนี่ยมันมีขอหรือเดือยเดียว
อ๋อค่ะ
การจับสีมันจึงค่อนข้างได้น้อยกว่ามีข้อจำกัดมากกว่าฝ้าย
มิน่าเราจะมองเห็นว่ามันย้อมจากครามสีมันไม่กิน
ฮะสีมันจะเป็น ถูกต้องครับสีมันจะจืดๆจางๆ
มันไม่เหมือนย้อมมันไม่เหมือนฝ้ายเนาะ
ใช่ฮะฝ้ายเนี่ยมันจะกินสีได้ดีกว่าครับผม
มันกินได้ง่ายกว่า ค่ะ ลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าอย่างนี้เป็นไงคะหลังจากที่เปิดถนนผ้าครามแล้ว
ผลประกอบการก็ค่อนข้างดีครับลูกค้าก็จะมีจากหลากหลายที่
ค่ะ
นอกจากหน้าร้านที่เรามีแล้วทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นลูกค้าที่ติดตามเพจตามออนไลน์เพจก็ชื่อเดียวกันเลย Ingdigo
ค่ะ อิงดิโก้
INGDIGO เลยฮะ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามได้เลยนะครับก็มีลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาสอบถามนะสั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยฮะได้
คุณเองคะนี่คือมันไอเดียบรรเจิดเลิศมากเลยค่ะเอาผ้าไหมมาทำเป็นแผนที่ประเทศไทยคิดได้ไงคะเนี่ย
ฮะ จริงๆการนำเศษผ้าไหมนะครับเพราะว่าเรามีเศษผ้าไหมที่เหลือจากการตัดเย็บ
อืม
ค่อนข้างเยอะเราก็เลยเอ๊ะคิดว่าจะไปทำอะไรดีแต่จริงๆคือเราเคยทำซีรีส์นี้มาตอนงานประชุมวิชาการก็เป็นแผนที่ประเทศไทยให้เด็กๆนะได้มาช่วยกันแต่จริงๆคือตอนที่เราทำเราจะใช้
อืม
มือเย็บแต่อันนี้คือด้วยความที่เรามาติดกับไม้อัดเราก็เลยใช้อันนี้เป็นอันนี้เย็บไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ staple แทนค่ะ
จริงๆเราออกแบบจริงๆเป็นแผนที่ของจังหวัดสกลนครด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็อนาคตเราที่จะออกแบบแล้วก็ทำเป็นกรอบรูปเป็นแผนที่โลกโดยใช้ผ้าครามใช่ครับผมก็เข้มๆฮะ
สกลนครอยู่นี่ค่ะ <laughs> มีผ้าครามนี่เห็นชัดเจนเลยค่ะ
ก็จะเป็นประเภทนี้ฮะ
ค่ะอันนี้คือจุดที่ให้ลูกค้ามาซื้อของและเช็คอินได้ด้วย
มาถ่ายรูปได้นะครับถ้าเกิดว่ามาช้อปปิ้งหรือมาซื้อของที่ร้านเราสามารถจะถ่ายรูปที่นี่ได้เลยครับผม
ไอเดียเลิศ
ด้วยความยินดีเลยฮะ
เก๋มากเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือผ้าย้อมครามที่นำมาปักเหล่านี้นี่มันบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ที่ของร้านได้เลยนะเนี่ย
อันนี้คือเราได้ผ้าปักมาจากบนภูนะฮะจริงๆคือชาวบ้านที่อยู่บนภูพานเนี่ยสามารถมีความสามารถและมีฝีมือมากในการปักนะฮะ
อันนี้ฝีมือชาวบ้านเหรอคะ
โดยเฉพาะผ้าปักเนี่ยใช่เป็นฝีมือชาวบ้านครับไม่ใช่ของเราปักคือชาวบ้านเนี่ยเราก็เลยเอาผ้าของเขาเนี่ยมาเพื่อที่มาโชว์จริงๆคือจุดประสงค์ของเราคือเอามาโชว์นะฮะเพื่อประดับเพราะจริงๆเห็นฝีมือของชาวบ้านเนี่ยปักอันนี้คือเป็นผ้าปักลายนักษัตรก็คือปีนักษัตรเลยใช่ฮะ
ปีนักษัตริย์เลยนะคะนี่มีปีวัว
ใช่ครับอันนี้ก็ปีจอครับผมฮะ
ปีอันนี้ปีเจ้า <laughs> ปีเราเอง
ก็จะมีปีระกานะฮะปีวอกอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมีอยู่หลายปีเหมือนกันครับ
<laughs> ปีละกา อ๋อค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
สุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้ตลาดผ้าครามกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแล้วเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาจังหวัดสกลนครนะครับอาจจะเป็นปัญหาเนื่องจากภาวะโควิดระบาดเนาะช่วงนี้แต่ว่า เมื่อมีมาตรการป้องกันก็ขอเรียนเชิญให้ทุกคนได้เข้ามาช้อปปิ้งมาช่วยกันนะครับสวมใส่ผ้าไทยนะฮะนะเพื่อสนองนโยบายอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดแล้วผมมองว่าการได้ใส่ผ้าพื้นเมืองของเรามันทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็กลับมามองตัวเองว่าตัวเองยืนอยู่บนจุดไหนนะครับขอบคุณมากครับ
บรรยากาศนี้ มันเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะแล้วก็ เป็น สิ่งที่เป็นพื้นถิ่นเราก็เห็นบรรยากาศแบบ เหมือนสบายสบายเหมือนอยู่บ้านค่ะ แล้วก็เห็นแล้วก็ดีใจแทนชุมชนเขาจะได้มีรายได้ตรงนี้แล้วก็ ส่วนมากคนมานี่อดไม่ได้ที่จะจับจ่ายใช้สอย เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะ มีเยอะแยะเลยค่ะตั้งแต่ เครื่องประดับที่ทำจาก ผ้านะคะ แล้วก็มีผ้าคามแล้วก็มีอาหารพื้นถิ่น อดไม่ได้ค่ะต้องจับจ่ายใช้สอย <laughs> กระเป๋านี่พกมาเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
จะมีผ้าคลามสวยๆที่ถนนผ้าคลามแล้วนะคะใครหิวแวะมาได้เลยค่ะนี่อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ยยำหัวปลีนะจานเท่าไหร่คะเนี่ย
ยำปลีค่ะยำหัวปลีค่ะ 100ค่ะ
ค่ะร้านนี้ชื่อร้านใครคะชื่อร้านอะไรคะ
บิ๊ กอ้วน
บิ๊กอ้วนค่ะแหนมเนืองนะคะเวลาใครที่มาเดินถนนผ้าคลามนะคะเดินเหนื่อยแล้วแวะมาเติมพลังกันก่อนเลยก็ได้มีเมนูอะไรมาบ้างคะวันนี้
บิ๊กอ้วนแหนมเนือง วันนี้มียำใหญ่ปอเปี๊ยะแหนมเนืองหมี่กะทิ
ค่ะ
ยำแหนมคุกค่ะ
โอ้โหเพียบเลยราคาเป็นไงคะราคา
เพียบเลยค่ะ ราคาก็50กับ100ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้จานนี้เท่าไหร่เนี่ย
100ค่ะ
จานนี้100 บาทนู่นนักท่องเที่ยว
ค่ะ มาหลายคนก็100ค่ะ
อ๋อมีที่ให้นั่งด้วยนักท่องเที่ยวมาแต่ละทีนี่เยอะกันไหม
เยอะค่ะเยอะค่ะ
ค่ะ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ค่ะค่ะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เฉพาะตรงนี้เนาะแล้วก็มีร้านค้าประจำอยู่บ้านบิ๊กอ้วนด้วย
มีค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ไปนั่งกินกันเลยค่ะ <laughs> ค่ะ บรรยากาศแดดร่มลมตกแบบนี้ดีจังเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีโอกาสเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวภายในตัวเมืองจังหวัดสกลนคร ขอแนะนำให้มาที่นี่ค่ะ บริเวณถนนผ้าคราม ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่ไม่ใช่จะมีแต่ผ้าครามอย่างเดียวนะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องจักสานแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบชิคๆเก๋ๆรวมไปถึงอาหารการกิน ให้คุณได้มาจับจ่าย แล้วก็ที่สำคัญได้มาสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชุมชน ผลิตภัณฑ์จากชาวบ้าน แล้วนอกจากนี้ใครที่มีโอกาสเดินทางเข้ามานมัสการองค์พระธาตุเชิงชุม ก็สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่บริเวณถนนผ้าคราม มาถ่ายรูปกับมุมเช็คอินสวยๆ แล้วก็มาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชนค่ะ